มึงงแก้วไม่เอาปล่อยมันโดดไปเลยไอ้สองมึงมันมองแรงใส่กูด้วยอะไรของมึงเนี่ยใช่เวลาไหมเนี่ยแล้วกลับมาร้องไห้อีกง่งเลยปล่อยนางโดดไปเลยค่ะโดดเลยโอ้โหมึงหกปากไปเลยกูไม่หยุดน้องแก้วค่ะโดดไปเลยค่ะเอาท่าสวยๆนะคะโดดเลยมึงอ่ะไปหาหวานได้แล้วเร็วๆเดี๋ยวเขาอะไรอีกเดี๋ยวตรงนี้กูจัดการเอง ไหมคะหรือว่าจะให้พี่ไลฟ์ให้ด้วยแคปชั่นเป็นแบบว่าวินาทีสุดท้ายอะไรเงี้ยเอา้ามึงดูน้ําแค่นี้อย่างมากมึงก็กลับไปอาบน้ํามึงจะเอาไงเร็วๆหรือมึงจะโดดด้วยกันกูบอ,อกให้ไปได้แล้วส่วนน้องแก้วคะลูกเอาไงคะโดดไห<อ>มพี่ว่าน้องไม่ได้อยากโดดหรอกกลับบ้านดีกว่าป่ะหรือว่าจะโดดพี่ว่าไม่ป่ะ